สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนยาว ลูกหยีกลับบ้านเกิดเปิดใจเคลียร์หม่ำ ยาว ลูกหยีจากคนไม่มีชื่อเสียงสู่ตลกชื่อดังวันนี้น้ายาวได้ออกมาพูดถึงประเด็นจบไม่สวยกับหม่ำและหยองลูกหยีเผยเส้นทางชีวิตก่อนจะมีชื่อเสียงแบบทุกวันนี้ไม่ง่ายเลยเคยอยู่วัดบวชเรียนก่อนจะเป็นพนักงานจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าจนได้พบกับตลกชื่อดัง หม่ำ จ๊กมกที่ชักชวนมาเล่นตลกก่อนจะเป็นยาว ลูกหยีมีเรื่องในชีวิตมากมายเพราะเปลี่ยนวงอยู่ถึง2ครั้งถามว่าเคยอยู่วัดมาก่อนเจ้าตัวตอบว่าเมื่อนานมาแล้วครับเวลาพระไปบิณฑบาตคอยเดินตามประมาณ 4-5 ปีพระอาจารย์เลยชวนให้บวชเป็นสามเณรก็บวชเรียนครับประมาณ10 ปีได้ตอนนั้นพอจบออกมาก็มาทำงานเป็นพนักงานจำหน่ายของตามห้างเครื่องใช้ไฟฟ้าจำหน่ายได้เดือนละ 4-5 ล้านจำหน่ายดีมากจนเก็บตังค์แต่งภรรยาได้ถามว่าทำไมลาออกจากคณะหยองลูกหยีเจ้าตัวตอบว่าเราก็คิดว่าอยากออกมาทำของตัวเองแต่ไม่รู้จะบอกพี่เขายังไงจนวันหนึ่งมีเกิดเรื่องราวใหญ่โตหนักมากเล่นงานเสร็จผมกราบลาคุณหยองเลยบอกว่าจะขอลาพี่หยุดสักระยะหนึ่งผมอยากทำทีมตลกเองเล็กๆสักคณะคุณหยองก็พูดอะไรไม่ออกแล้วก็มาโอบกอดผมถามว่าชีวิตไปได้ดีแต่ทำไมติดตังถึง5 ล้านบาทเจ้าตัวตอบว่า5 ล้านมาจากที่ซื้อบ้านนี่แหละครับตอนนั้นซื้อ3หลังแถวปราณบุรีผมก็บอกเพื่อนๆเขาก็ตามไปซื้อกัน8หลังถามว่าแต่หลายคนสงสัยว่าทำไมอยู่กับพี่หม่ำแต่ไปใช้ว่ายาว ลูกหยีทำไมไปใช้นามสกุลของหยองลูกหยีเจ้าตัวตอบว่าต้องบอกแบบนี้ครับผมอยู่กับพี่หม่ำมา 4-5 ปีแล้วคุณหยองลูกหยีมาขอน้ายาวกับพี่หม่ำพี่หม่ำเรียกเราไปคุยว่าอยากไปอยู่กับเขาไหมแต่ถ้าอยู่กับพี่หม่ำเขามีงานเยอะเราก็จะมีงานทำนะแต่ถ้าเราอยากไปก็ไปถ้าไปแล้วไม่มีอะไรก็กลับมาสาเหตุที่ไปเพราะตอนนั้นพี่หม่ำมีบุคลากรในวงเยอะมาก18 คนท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsroom.info ขอบคุณครับ